เทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติติปิโส
นี่คือวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สร้างโดยครูบาอริยชาติอริยจิตโต
เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโร
ตอนนี้มีงานบุญตั้งแต่วันที่
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
4 มกราคมถึง 12 มกราคม 57 ที่เห็นคือต้นเงิน
ภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
ตอนนี้พระสงฆ์ท่านกำลัง สวดอิติปิโส 108 จบ อยู่ข้างในวิหาร
ภะคะวาติติปิโส
ซึ่งเราก็ได้ไปนมัสการมาแล้ว
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโต
เจอครูบาด้วย ครูบาให้พรแล้ว
โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม